ค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่ล็อตใหม่ที่เข้ามากันนะคะ ก็ตอนนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันทีละอย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ มีทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านหลังจะมีเหมือนรอยไหม้ด้วยนะคะ เหมือนจริงมาก นุ่มสโลนะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็น นี่เลยเป็นมินิบันออนเซ็นค่ะ ตัวนี้เราใส่แพ็กเกจให้เนาะ เป็นแบบแก้มแดงนะคะ นุ่มสโลเนาะ อย่างต่อไปนะคะก็ จะเป็น ซาลาเปาจิ๋วนะคะ มีมาแค่ชิ้นเดียวเหมือนกันนะคะ หาไม่ได้แล้ว นี่นะคะ ก็อย่างต่อไปค่ะจะเป็น โดนัทนะคะ เป็นโดนัทหัวใจราดซอสนะคะ ก็จะมีเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นเหมือนช็อกโกแลตนะคะ ก็มีเป็นสีเขียวค่ะ อย่างต่อไปจะเป็นปังปอนค่ะ เป็นกุเดฮามะเนาะ ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ก็อย่างต่อไปจะเป็น กุเดฮามะแก้มแดงค่ะ เป็นบันเนาะ ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเป็น Animal Bun นะคะ นี่ค่ะ จะมีเป็นหน้าหัวใจค่ะ มีเป็นแพนด้าค่ะ มีหน้าแบบนี้นะคะ ก็มีเป็น น่ารักมากๆเลยนะคะ นุ่มสโลค่ะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีเป็นแมวค่ะ แมวมีแค่ชิ้นเดียวนะคะ น่ารักมาก ก็จะมีเป็น บันหน้าเป็ดค่ะ เป็นแพนเค้กนะคะ จะมีสี ฟ้าค่ะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ นุ่มสโลเนาะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ มีมาแค่สองชิ้นเนาะ เป็นสีเขียวนะคะ ราดซอส นุ่มสโล ก็จะมีเป็นปังแผ่นค่ะ ปังแผ่นกุเรฮามะ นุ่มสโลนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเมลอนค่ะ จะมีเป็น เมลอนเอ่อ คาบินะคะ แล้วก็เป็นเมลอนไมเมโลดี้ค่ะ นุ่ม slow นะคะ ก็จะมีเป็นแพนเค้กกูเดฮามะค่ะ สีชมพู ก็จะมีเป็นบัลล่าซอสนะคะ จะมีเป็นสีชมพูสีฟ้าค่ะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูค่ะ นุ่ม slow นะคะ ก็มีเป็นบันหน้าตลกค่ะ เป็นหน้าแบบว่าดูดนิ้วตัวเองนะคะ ก็มีเป็นออนเซนบันค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เป็นทาโกยากิค่ะ สีน้ำตาลเนาะ เหมือนจริงมากชิ้นนี้ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นโดนัทค่ะ เป็นโดนัทไซส์มินินะคะ น่ารักมากชิ้นนี้ slow ด้วยค่ะ ค่ะอย่างต่อไปเป็นราคา สามสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็น มาการองค่ะตัวนี้นะคะ เราใส่กระปุกมาให้นะคะ เป็นแบบพิเศษเลย ก็ไม่โฟกัส เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็จะมีเป็นตัวแท็กให้ค่ะ ขออนุญาตแกะเนาะ นี่นะคะ เป็นสกูชี่นะคะ อันนี้เราใส่กระปุกให้เหมือนของจริงเลย แต่ว่าห้ามรับประทานเนาะ ก็จะมีเป็นตัวแท็กค่ะ แท็กเราใส่เองเนาะ นุ่มสโลนิดๆนะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นมักกะลอง อย่างต่อไปก็จะเป็นอู้อย่างต่อไปก็จะเป็นหัวเห็ดค่ะ มีเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ มีเป็นหน้านะคะ นุ่มสโลค่ะ ชิ้นละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็นไอศครีมโคนอ้วนค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ ก็จะมีไอศครีมโคนช็อกโกแลตค่ะ คนละแบบกันเนาะ ราคาชิ้นละ สามสิบ บาทค่ะ อย่างต่อไปเป็นแบบ สี่สิบ บาทค่ะ ก็ล็อตนี้ สี่สิบ บาทมีแบบพิเศษมาด้วยค่ะ ก็จะเป็น นี่เลย เป็นโดนัทนะคะ แล้วก็เราจะใส่แพ็กเกจให้แบบนี้นะคะ พวกนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ homemade เนาะ เราตกแต่งเองเลยนะคะ จะมีเป็นโลโก้ของร้านเราเนาะ ก็เป็นตัวสกุชชี่ค่ะ จะมีเป็นแท็กนะคะ แท็กติดให้เนาะ เป็นโดนัทราดซอสค่ะ จะมีสีชมพูเข้มนะคะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ นุ่มสโลนะคะ แต่ว่า มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ สโลค่ะ สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็น นี่เลยค่ะ เป็นปังเนยสดนะคะ จะมีสองแบบนะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือใส่แพ็กเกจให้นะคะ ก็มีเป็นโลโก้ร้าน แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นปังเนยสดนะคะ มาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ นุ่มสโลค่ะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่เลย เป็น แยมโรนะคะ ของ Little Twin Star นะคะ สีม่วงนะคะ เป็นเหมือนรสองุ่นเนาะ จะนุ่มๆนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ ก็อย่างต่อไปนะคะ จะมีเป็น เออ กูเดทามะนะคะ นอนบนไข่ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ค่ะ น่ารักมากนะคะ นุ่มสโลว์ด้วย ก็จะมีเป็น มีเดียมแพนด้าบันนะคะ จะมีโบชมพูค่ะ ก็มีเป็นโบแดงนะคะ มีหน้าธรรมดา ก็มีอีกชิ้นหนึ่งต้องลุ้นรับเอานะคะว่าใครจะได้นะ จะเป็นแบบใส่แพ็กเกจให้นะคะ จะมีตัวโลโก้นะคะ ก็จะมีเป็นแท็กให้นะคะ เป็นโบชมพูนะคะ ก็อย่างต่อไปจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นแซนด์วิชนะคะ ชินามอโร่เนาะ อันนี้น่ารักมาก จะมีเป็นไส้สีส้มนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ชิ้นใหญ่อยู่เนาะ อย่างต่อไปจะมีเป็นบันหมูค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นแมวหัวเห็ดนะคะ มีหลายหน้าเลยนะคะ มีหน้านี้ ก็ นุ่มสโลว์ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นบันหน้าเป็ดค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ พวกนี้นะคะจะเป็นขนาดมีเดียมหมดเลยนะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ อย่างต่อไปเป็นราคาหกสิบบาทค่ะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ มาใหม่เลยนะคะ มีเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมดสี่แบบค่ะ จะมีเป็นแบบราดซอสนะคะ มีสีเหลืองแล้วก็สีเขียวค่ะ จะมีเป็นแท็กด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ sprinkle ค่ะ แท็กเหมือนกันเนาะ นุ่ม slow ค่ะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็มาไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ จะเป็นนี่เลย เป็นแพนด้านะคะ เป็นรูปไข่นะคะ นี่นะคะ เป็นไข่เลยนะ เราพูดผิด โดนัทนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ อย่าเข้าใจผิดเนาะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาท เอ้ย ราคาชิ้นละ หกสิบ บาท โอ้ย งงแล้ว โดนัท Hello Kitty ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ ตอนนี้คือแบบมึนมาก จำ สี่สิบ เป็น หกสิบ ไปแล้ว นี่นะคะ โดนัทคิตตี้ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ ขออภัยในความผิดพลาดเนาะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขวดนมค่ะ จะมีเป็นตัวนี้นะคะ จะมีโลโก้ให้นะคะ มีสีเขียวค่ะ สีฟ้าค่ะ สีชมพูเข้มค่ะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ น่ารักมาก มีเป็นไซส์เล็กๆนะคะ นุ่ม slow ค่ะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นลูกท้อนะคะ หรือว่าลูกพีชนั่นเองนะคะ slow มากชิ้นนี้ จะมีเป็นแท็กนะคะ slow สุดๆเลยชิ้นนี้ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทค่ะ มีชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็ ลืมรีวิว ชิ้นละ สามสิบ บาท อันนี้ คลิปนี้แปรผันขออภัยนะคะ คือแบบแปรปรวนมากของ ก็จะมีเป็น Turtles นะคะ เป็นเต่านะคะ สามสิบ บาทนะคะ ลืมบอกนะ ขออภัยจริงๆนะ ขออภัยจริงๆ ขออภัยจริงๆค่ะ พวกนี้เป็นราคา หกสิบ บาทเนาะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นคล้ายๆคัพเค้กนะคะ ขอเรียกว่าคัพเค้กไซส์ใหญ่เนาะ ก็จะมีเป็นแท็กให้ค่ะ มีโลโก้นะคะ นุ่มๆนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทค่ะ ก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็น เป็ดนะคะ หรือว่าไก่ อะไรประมาณนี้เนาะ น่ารักมาก หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแบบทั้งตัวเลยนะคะ ค่ะ ก็ หกสิบ บาท มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ก็จะเป็นจัมโบ้แพ็ค จัมโบ้บัชบันนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ ก็จะมีเป็นจัมโบ้แพนด้าบันค่ะ ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็น เป็นปลาหมึกย่างค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีเป็นตัวนี้ด้วย คือถ้าใครงงกับคำพูดของเรา เพราะว่าผิดผิดขาดขาดบ่อยๆ แอดไลน์มาสอบถามเลยค่ะ ก็อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปเป็น ปังหนอนค่ะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นอิตาเลียนเบสค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ กล้องตก คลิปนี้แย่อย่างรุนแรงเลยนะคะ คือเราไม่อยากอัดคลิปใหม่แล้วนะ เพราะว่า มัน อัดมาหลายรอบแล้วอะ ก็ เข้าใจกันด้วยนะคะ ใครงงก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ อย่างต่อไปเป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็จะมีเป็นนี่เลย ป๊อปคอร์น Hello Kitty นะคะ เป็นแท็ก นี่นะคะจะเป็นป๊อปคอร์นสีชมพูค่ะ นิ่ม slow น่ารักมากๆเลยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นเค้กคาบิค่ะ จะมีเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพู จะมีเป็นแท็กของคาบิเนาะ นี่นะคะ นุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นแอปเปิลนะคะ ของแบรนด์นี้เลยนะคะ Good D Good นะคะ แท็กเป็นรูปแอปเปิลเนาะ นี่ชิ้นใหญ่มาก ก็จะติดสติกเกอร์ให้นะคะ น่ารักมาก เป็นแบบ ชิ้นใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นมะม่วง ยี่ห้อเดียวกันนะคะ จะมีเป็นแท็กนะคะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้เนาะ ตัวนี้คือแบบดีงามมาก นุ่ม slow เนื้อดีนะคะ เนื้อเนียนมาก แนะนำเลยนะคะ ก็จะมีเป็นก้านเล็กๆด้วยนะ คือมันดีงามมากราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะก็สกุชี่ที่เข้ามาล็อตใหม่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืม add ไลน์กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ที่ชื่อคลิปนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ ไม่รับ เติมนะคะ รับแต่โอนกับ wallet นะคะ ไม่รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ ก็ไม่ส่งเกมมาในไลน์นะคะ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า คือแบบ เออ กล้องตกบ้าง พูดผิดบ้าง ขอโทษจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย